สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม กับช่องวัยรุ่นกำลังสร้างตัวกับสวนป่าสร้างตัวนะครับ คลิปนี้จะมา พาเพื่อนๆมาดู การขยายพันธุ์ ของไผ่ซางหม่นนะครับผม ไผ่ซางหม่นนี่ก็คือ เขาจะเป็นไผ่ที่แบบ ลำเขาจะแกร่งนะครับผมแข็งแรงนะครับ ลำตรงซึ่งเป็นไผ่ที่ทุกคนต้องการนะครับผม เอาไว้ทำโครงสร้างนะครับ วันนี้ก็เลยจะมา พาเพื่อนๆนะครับผมมาขยายพันธุ์ไผ่ซางหม่นนะครับ ซึ่ง ในการขยายพันธุ์ไผ่ซางหม่นมันมีหลายวิธีนะครับผม มีการ ชำกิ่ง นะครับ ชำลำ นะครับ หรือว่ามีการตัดลำแล้วก็ให้เหลือเศษ เปลือกของเขานิดนึงแล้วก็ ทำเป็นโน้มกิ่งลงมาโน้มลำลงมาแล้วก็เอามาชำนะครับอันนี้อย่างนั้นก็ได้ นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะลองทำดูก็ได้นะครับ ว่ามันจะได้ผลไหมนะครับ แต่ต้อง ทำไปทีละวิธีก่อนนะครับผม อันนี้ก็คือศึกษามาจากช่องต่างๆนะครับ ก็วิธีนี้นะครับผม วันนี้ก็จะทำเป็นวิธีนี้เป็นวิธี แรกนะครับผม ถ้าให้ผมทำ เขาเรียกว่าอะไรนะตอนกิ่งอย่างเงี้ยครับผมไม่อยากจะตอนเพราะว่า ถ้าเรามา ตอนกิ่งตรงเนี้ย ถ้าเกิดมันติดแล้วเนี่ยนะครับ ผมอาจจะโดนขโมยได้นะครับ ก็เลย จะใช้วิธีแบบ เหมือนมัดมือชกไปเลย ประมาณว่า ตัดลำเข้ามาแล้วก็ ทำเป็นปลายแหลมแบบนี้นะครับ ปลายแหลมแบบนี้ นะครับผม เนี่ยสังเกตว่าข้างล่างผมจะทำเป็นปลายแหลมหมดเลย ต้องใช้มีดที่คมมากๆนะครับผมใช้มีดที่ ทำมาจาก เหล็กแหนบนะครับผมเหล็กแหนบ นะครับ คมมากๆนะครับผมเหล็กแหนบรถยนต์นะครับผมเนี่ย คือจะคมมากๆเลย นะครับการเกษตรต้องมี อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ไม่งั้นก็ทำเกษตร ยากลำบากนะครับ มันจะขยายพันธุ์ยาก เพราะว่าลำเขาจะแข็งแกร่งมากครับผมแกร่งมากๆ ใช้มีดธรรมดาไม่ได้ครับ มันจะแตก ใช้มีดธรรมดาไม่ได้มันจะแตก ต้องใช้มีดที่แบบคมจริงๆ แล้วก็เป็นเหล็กแหนบนะครับ ก็เพื่อนๆก็หาซื้อได้ตามห้างทั่วไปนะครับผม ห้างที่เป็นอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับผม ก็ ไม่อยากจะโฆษณาให้เขานะครับผม เพื่อนๆก็น่าจะทราบดีนะครับ คือ วันนี้นะครับผมก็ จะลองวิธีนี้เป็นวิธีแรกนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีแรก ก็คือจะใช้ ตรงนี้นะครับผมเนี่ย แล้วก็ใช้ตอกใช้ค้อนตอกลงไปนะครับ แล้วให้เขางอกลงมา ให้เนี่ยกิ่งตาตรงนี้ครับผมให้เขางอกเป็นราก ตรงนี้จะเป็นรากนะครับผม อันนี้ให้ถอดรากแล้วนี่ก็จะเป็นกิ่งขึ้นมานะครับ ก็จะตอกให้มิดที่สุดครับผมให้ลึกประมาณ อาจจะประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นข้อให้เขางอกออกมา เนี่ยครับ เป็นข้อให้เขางอกออกมาแบบ ตรงนี้นะครับผม ก็จะลองดูว่าจะได้ผลไหมนะครับผมแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าจะได้ผลก็คือ ทำช่วง ต้นฝนนะครับ คือต้องมีฝนตกลงมาแล้วจริงๆจะทำหน้าแล้งนะครับ วิธีนี้ทำหน้าแล้งไม่ได้ เพราะว่า มันยังไงก็ไม่งอกถ้าหน้าแล้งนะครับผม ก็เอาเป็นว่ามาลองดูก่อนนะครับ ส่วนอุปกรณ์ ก็จะเป็นค้อนแบบนี้นะครับ ค้อนน่าจะตัวนี้น่าจะครึ่งปอนด์นะครับผม หรือบ้านเราชาวบ้านเราก็เรียกค้อนปอนด์นะครับ อันนี้เท่าที่ดูน่าจะเป็นครึ่งปอนด์ โอเค เดี๋ยว ตัดคลิป อีกทีนึงนะครับผม ครับผม ต่อจากเมื่อครู่นะครับผมที่บอกว่า วิธีการชำ วิธีการขยายพันธุ์ไผ่นะครับ ก็จะมีการชำ นะครับกิ่งไผ่ตอน กิ่งไผ่แล้วก็ ใช้ลำ นะครับ มา ขยายพันธุ์นะครับ โดยวิธีง่ายๆครับผม ก็คือ ตอกลงไปครับผม แต่ต้องมีอุปกรณ์นะครับ ค้อนปอนนะครับผม ใช้ที่วิธีการตอกนะครับพอผมตอก คือให้แน่นครับจะไม่ให้โยกนะครับ ไม่โยกครับผม แล้วก็ ใช้ค้อนตรงนี้นะครับผม ทุบๆกระแทกกระแทกลงไปให้มันแน่นอีกทีหนึ่งนะครับผมคือจริงๆตัวนี้เขาก็แน่นอยู่แล้วแหละ ครับผมเวลาฝนตก แต่พวกนี้ก็คือ ต้องกะระยะเวลาให้ดีนะครับผม ถ้าทำหน้าแล้งไม่ได้นะครับวิธีนี้ ก็คือ เฉพาะ หน้าฝนแล้วก็ต้องเสี่ยงนะครับผม ต้องเสี่ยงเพราะว่าหนึ่ง ผม ไม่ได้มาอยู่ ที่นี่ประจำนะครับก็เที่ยวไปเที่ยวมานะครับผม แล้วก็หน้าฝนจะเอารถเข้ายากก็เลยต้องมากะเวลาประมาณนี้นะครับผม นี่ครับวิธี นะครับก็ต้องมาดูกันนะครับผม ว่ามันจะรอดไม่รอดนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่เขา ทำมาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ มาดูอีกทีนึงว่าจะรอดไหมนะครับผม นะครับ ก็ ตอกไปประมาณ1 2 3 4 5ครับผม5 ลำนะครับ นี่นะครับผม ก็คือจริงๆแถวนี้มันเป็นแถวของ ไผ่เลี้ยงนะครับ ไผ่เลี้ยง แต่ว่า ผมจะลองทดสอบดูว่า ไหนๆไผ่เลี้ยงก็ ตรงเนี้ย ยังไม่ได้ซ่อมก็เลยเอาไผ่ซางหม่นนะครับผมมาซ่อมดู ว่าจะรอดไหมนะครับผมก็ใช้ ประมาณ กี่ลำอ่ะ5 ลำนะครับ1 2 3 4 5 5 ลำนะครับผม ที่ถ่ายให้ตั้งแต่ต้นนะครับ ก็ใช้นี่ครับผมตอก ลำที่2นะครับ จริงๆต้องมีตรงนี้นะครับผม แต่ว่าผมใช้ตรงนี้ ลำที่3นะครับรอยตอก มาดูครับว่าเขาจะ ขยายแตกรากแตกกิ่งได้จริงๆหรือเปล่านะครับ ผมเพิ่งจะทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันฮะ เสียงเหมือน เขายิงอะไรยิงหมาหรือเปล่า หมามากินไก่หรือเปล่า บางครั้งพวกหมาพวกอะไรเงี้ย มากินเป็ดกินไก่ตามเรา เขายิงขู่นะครับ ยิงขู่ ไม่ให้พวกหมามันมากิน พวกเป็ดพวกไก่ หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นพวก พังพรนะครับพังพรมีนะแถวนี้ เคยเห็นอยู่เหมือนกันครับผม พังพร นี่นะครับ นี่เลย ก็ต้องมาเสี่ยงกันนะครับผมว่าที่เราซ่อมจะ ได้ ผลผลิต หรือว่า ได้ดังที่เราตั้งใจไว้ไหม แน่นนะครับผม แน่นมาก คือตอกจนแบบหัวบานเลย แน่นมากๆเลย ประมาณนี้ครับ ทีนี้ก็รอฝนอย่างเดียวครับผม รอฝนอย่างเดียว เมื่อกี้ลำที่สี่ ลำที่ห้า อันนี้โคนต้นเลย โคนลำเขาเลย ตัวนี้ เพราะว่าไม่มีกิ่งเลยครับ มีแต่ตาเดี๋ยวรอตาเขา แตกข้างล่าง แตกรากนะครับ เวลาเขาแตกก็จะแตกตามนี้ตามข้อ มันก็จะมีสองหน่อ หน่อฝั่งนี้มันจะอยู่ตรงข้ามกันครับ กิ่งไผ่ ตรงข้าม นี่ นี่ นะครับ แสดงว่าตาของเขาอีกตาหนึ่งมันจะอยู่ฝั่งนี้ ถ้างอกเขาจะงอกหน่อออกมานะครับ ออกงอกหน่อมาตรงนี้แน่นอน นะครับผม แล้วก็ออกราก นะครับต้องรอฝนอย่างเดียวครับผม ทีนี้ก็ เป็นวิธี ขยายพันธุ์ ไผ่ซางหม่นนะครับผม ก็มารอลุ้นอย่างเดียวครับผม ว่าจะประสบความสำเร็จไหมนะฮะ ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม โดยรวมแล้วนะครับผมมาให้ดู เนี่ยไผ่ซางหม่นนะครับผม มองดูข้างล่าง ก็คือจะเป็นแถวเป็นแนวเป็นแบบนี้ครับผม คือกิ่งเขา ไม่ใช่ครับลำเขานี่แข็งแกร่งมากนะครับ แข็งแกร่งมากๆนี่ครับผม ภาวนาว่าให้ฝนตกมาเยอะๆนะครับ เขาจะได้ช่วยแบบ ทำให้ เขางอกรากได้เร็วขึ้นนะครับผม ประมาณนี้ ถ้ามาดูบูมข้างนอกนะครับ ตะวันให้ ตกดินละ ถ้ามาดูมุมข้างนอกนะครับผมก็ประมาณนี้ ให้เป็นแถวเป็นแนวไป นะครับ ทีนี้ก็สามารถ ใช้ลำเขาทำกระท่อมทำอะไรได้หมดครับ กระท่อมไม้ไผ่แคร่ไม้ไผ่นะครับ เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรโครงสร้าง นะครับ ตัวนี้ก่อน คือมันจะทิ่มตาเรา สามารถทำเป็น ตัวประกอบโครงสร้างนะครับ จะต้องใช้มีด มาฟันดีกว่าไม่ไหว ครับข้อดีของเขานั่นแหละครับผมคือ ความแข็งแรงนะครับผม ความแข็งแรง ปลูกไว้ใช้สอยนะครับ ในครัวเรือน ของเรา นะครับจะได้แบบ ไม่ต้องไป ขอซื้อที่ไหนหรือว่าขอ จาก เขามาใช้นะครับ เรามีของเราเองก็สบายใจ มากกว่านะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงไว้ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอภาวนาว่าให้ฝนตกมาเยอะๆนะครับเราจะได้มี น้ำแล้วก็ อนาคตผมก็ กะว่าจะ หาจอกหาแหนมาปล่อยแล้วก็ เผื่อแบบ อาจจะมี เลี้ยงหอยอะไรพวกนี้ไปในตัวด้วยนะครับ ถ้าเลี้ยงปลามันก็เลี้ยงได้ครับผมแต่ว่าไม่น่ารอด แต่ถ้าเลี้ยงหอยเราพอได้ แต่ถ้าเลี้ยงปลาผมว่าไม่น่ารอดครับผม ก็คงโดนขโมย ครับ แต่ก็ลองอาจจะลองมาปล่อยดูถ้ามีน้ำเยอะๆนะครับ ขโมยได้ก็ขโมยก็ขโมยไปแล้วกัน แต่ถ้าอยู่ได้เราก็ มีนู่นมีนี่ นะครับแต่ที่แน่คือน่าจะเป็นหอยขมอะไรพวกนี้ หอยขมเกษตรหอยนาหอยปัง นะครับประมาณนี้ครับผม เลี้ยงไว้ แต่พวกนี้คือมัน ก็สามารถนำมาเป็นอาหารได้ครับผมก็ ไม่ได้เป็นสัตว์ใหญ่อะไรนะครับ แต่ถ้าเราจะเลี้ยงไว้ดู เล่นให้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรประดับสวนประดับไร่ของเราก็ ว่ากันไปนะครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเกิด ไม่มีอาหารกินขึ้นมามันก็สามารถ มาหาตรงแหล่งตรงนี้เราได้นะครับที่เราทำไว้ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe นะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับผมมีปุ่มอะไรกดลงไปเลยนะครับเพื่อนๆคือ ตรงนี้นะครับ แค่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม Subscribe นะครับผมถ้า มีการเคลื่อนไหวนะครับผม มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ เผยแพร่วิธีการ ทำไร่ทำสวนที่แบบ คนเพิ่งหัดทำนะครับผมเหมือนผมเหมือนกันก็เพิ่งหัดทำก็ อาจจะมีวิธีที่แบบ ตรงนี้เราไม่เคยรู้มาก่อนอะไรเงี้ย ก็ได้รู้ส่วนท่านไหนที่ทำมาก่อนแล้วก็สามารถแนะนำ ลงมาที่ข้างล่างคลิปเราได้นะครับผมเราไม่ปิดกั้นอะไรนะครับ สามารถลงได้เลยนะครับผมมีความเห็นอะไรก็แนะนำผมได้นะครับผม เพราะว่าบ่อตรงเนี้ย ผมก็ได้ แรงบันดาลใจมาจาก เพื่อนๆนะครับผม FC ที่ บอกว่า ตรงเนี้ย หา ขุดบ่อแล้วก็ขุดบ่อเล็กๆแล้วก็หาพยางมาปูเพื่อที่ให้สัตว์ได้เลี้ยง สัตว์ในช่วงหน้าแล้งได้อะไรเงี้ยทำบุญไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนๆนะครับผม ก็เลยเริ่มทำบ่อตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าจะทำยังไงดีจะใช้ขุด คนขุดก็มันก็ยากครับผมก็เลย ลงทุนด้วย เครื่องจักรแล้วกันเนาะมันจะได้รวดเร็วแล้วก็ เราจะได้แบบไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็เหนื่อยเรื่อง การเงินมานิดนึงนะครับผมก็ไม่เป็นไร ทุกอย่างต้องมีการลงทุนนะครับผมในอนาคต โอเคครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ ดูมาจนจบคลิปก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม